We've been here.
I've been here before.
No, I was the first one washing my hand.
No, we've been here. I've been here a couple times.
บ่ลงดอกบ่ลงดอกบ่ลงดอก
กระตุนก็ยัง
Yeah.
มา
I'm done. ล้างมือเขา โอเค
ก็ลง
Yeah.
เปียกเย็นว่าจังเลย
เขาว่าอย่างแล้วค่ะมัน
โอ้ไม่มันก็เปียกลงนะ
โอ้ยตายตายตายเย็นเย็น
มาเอามาพร้อมกันค่ะ
ไปไปไปสดไปลงน้ำ
ไป
It's a leather seat.
ลงบ่ ลงบ่
ลงก็สิเปียกหมดแล้ว
จะกล้าลงบ่
I don't have a string to help you up.
ลอย ค่อยๆลอยบ่เป็นเด้
I not
Are we swimming or are we just gonna go down?
I think she just wants
Shit, you wet the car, has nothing to do.
แตกหมดมาเลย
That's her car, not my car.
That's her car.
But you know, you guys are gonna wet. I'm not gonna let you in my car. That was my car.
My car is
Her car is leather. It's okay.
Yeah.
Lisa.
It's leather.
My car not leather.
เดี๋ยวกลับมาคืนนี้ก่อนมันเย็นขา โอเค แล้วทีนี้มันจะลงคืนอีกมัน
Well, you have to start. We're not.
It is. And I don't even know how to swim. But I am ปวดเหี่ยว
Ba.
I am ปวดเหี่ยว
เที่ยวกันลงเลยลงทีละน้อยเพราะว่า
I am.
อย่าลงไปแหงได้ให้
I did.
Oh my God, it's very
มันแห้งตัว
Yeah.
It's very strong.
เฮ้ยอย่าลงแบบนั้นเด้
หยุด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  Holy shit.
Oh my God.
หยุด
Wait, what the hell is going on here?
Oh shit! What the fuck? อายเขาไม่ให้คนอยู่นิ้วแล้วอุ่นเลย Oh shit! Oh my God.
Now her turn. Her turn. Hold the stick. Hold up.
อ่ะจุ่มอีกจุ่มอีก
เหี่ยวน้อยเดี๋ยวนึงให้บุญ
โอ้ย
Oh my God.
ลงนี่ลงนี่ ล้างเหี่ยวอ่ะ
Isn't that your dog leash?
โอ้อันนี้สำหรับที่อัน
Oh my God.
ออกกำลังกายนะ
Oh my God.
Crazy.
Yeah, let me hold it. It is very strong. Nobody's gonna go down with you, know?
Yeah, no, hell no.
You guys are no cap.
I'm like, it's freaking cold.
It's very strong.
ประเทศก็คือเด้ โอ้ยเย็น
This is what you call dumb.
I may not have fine motor skills, but I'm strong.
This is what you call they call crazy Asian and dumb Asian.
Okay, one more.
It's trying to keep me down.
Oh my God.
แลนกัน
แลนกัน
บอกแล้วอันนี้เพิ่นคิดว่าอันเคยน้ำไหลที่นึง เออแต่ว่าอันนี้อันสำหรับอันแบบนี้ อันมาจากอันนั้น สำหรับเพศนี้แขนนี่นะเอ็กซ์ไซส์นี่นะ มาจากไคเซอร์
I got my
เออ
Oh my God. Oh my God.
ถ้าขึ้นมาแล้วมันเย็นดีเด้
It is so cold you can't even enjoy it, man. แต่มีแหงได้เงียวแล้ว
โอ้มีแหงไว้
เราคือฉันก็มันอุ่นก็มันเหนียวนะ
เออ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 
เหนียวหน่อยเดียวนึงเลย
แล้วกันมายืนถ่ายรูปอยู่พี่
มือมาถ่ายผ่านถ่ายตัวเองนะ
โอ้โห
เป็นจาก
นั่งอยู่พุ่นไปใส่ก็อยู่พุ่น
เข้าไปแล้ว Only after
I know
ไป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 เข้าไปห้องน้ำ
บ่อันถ่ายสุดท้ายก่อน
กินข้าว
เมื่อย
I know.
ตายกันแล้วกันแล้วว่าสิให้เขาลงไปเขาจะได้ดึงเขาให้ได้แค่เขาสิดึงเขาลงน้ำ
เขาดึงเขาลงน้ำ แค่ยืนไปยืนขึ้นไปเย็นแล้ว
โอ้ยมันก็อาบน้ำก็เลย พัดขึ้นมาก็เหนียวนี่แหละ แต่ว่าที่มันบ่ได้มันไปมันเลยนี่แหละ
โอ้
มันบ่เหนียว
มันได้เพื่อนเนาะมันแล้วมัน
Next time เราไป
มันเย็น
This
We usually come after work 5 โมงประมาณค่ำ7-8 โมงแล้ว Just 20 minutes มาก็นั่งสอนมาก็เย็นแล้วก็กลับ มาลูกคนน้อยมาพามา ไอ้นี่มันง่ายตายจ้างมันมามันก็อยากมา เขาเสาอยากมานำมาเด้มันมีไผมีลูกน้อยอยากมานำมา
แต่ว่าบัดลงมาที่หนึ่งอีกก็โอเคอยู่นี่แหละ บ่บ่เกิดน้ำ
I have one in my house. I got from Costco. Somewhere.
Maybe next time เขาเอา water shoe เอา hiking shoe มานำเนาะ
เออแบบ
เคสเขาไปเห็นน้ำแล้วเขาก็ได้ใส่เกิบนั้น
If I take you
You barefoot, yeah.
to Mokelumne Lake or Hogan, มันก็มีบน trail ย่าง
Yeah, let's do that next time. Something easy.
The way honey climb หึง climb คักขึ้น
อันนี้เขาเป็นของเขาไม่ย่างเลย
อันนี้มีมันย่างไปเขาก็ มี trail ไปตัว
พี่เดี๋ยวจะส่งไปห้องน้ำนี่นะหนู
เคยเข้าห้องน้ำเลยมีตรง
บอกประกาศไปเขาก็จะคุยกันละ บอกนางอาแอลเลย
เอลก็อีแอนเบลมันเคยเล่นไงพวกคุณเดี๋ยวนี้ว่าเนาะ
All the way to go all at the end.
Follow this water is all the way low.
มัน
So เวลาไป if we go down, we have to
มีได้ตอนพักก็มีเหลือแล้ว
เนาะบ่มีมัน
Because right there the rain.
That's the first part. You have to take, you have to เอานั่นไป You have to take a